โหนะครับ เดือนมกราคมนะครับ หลังปีใหม่โหผมนึกว่าหน้าแล้งนะครับ ท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ ที่เข้ามารับชมใน ช่องพจน์คนยโสแล้วก็แฟนเพจนะครับพจน์คนยโส มาอยู่ในเขตของตำบลเทพารักษ์นะครับ ตลาดสังกะสีวันนี้มาอัปเดตในช่วงหลังปีใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวเราก่อนจะเดินตลาดนี้เราก็ต้องมาร้านนี้ครับ สุชินวันชัยนะครับ เครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นยุโรปนะครับ เขาการันตีนะคุณภาพนะร้านนี้คือ อมีการ คิว ซี สินค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เป็นสินค้าที่ เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วกันนะครับ ผู้ที่เล่นเครื่องเสียงแนวนี้นะครับ จะต้องพลาดไม่ได้นะครับ ร้านนี้ สุชินวันชัยนะครับ รับซ่อมแผ่นเสียงญี่ปุ่นทุกอาการด้วยนะครับเนี่ย เครื่องเสียง high-end ทุกยี่ห้อ ขายแอมป์กีตาร์ลำโพงต่างๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าอลังการงานสร้างนะครับ มาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะ จัดร้านนะคราวที่คราวแรกผมมาก็ ถือว่าร้านใหญ่โตนะครับ สวัสดีครับคุณสุชินครับ <laughs> คุณวันชัยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ คุณวันชัยนะครับ
ครับผมสวัสดีนะครับผม
วันนี้
นานๆเจอกันนะครับ
วันนี้จัดจัดร้าน
<laughs> ครับ
เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมรู้สึกว่ามันโล่งๆขึ้นนะครับ
ครับผมก็อ่าโล่งขึ้น
โล่งขึ้นนะ
อ่าจะโล่งขึ้นหน่อยก็เครื่อง เครื่องช่วงช่วงก่อนปีใหม่ขายไปเยอะเลยเลยโล่งเลย
อ๋ออ๋อ
<laughs> ตอนนี้ก็เหลือเหลือน้อยละเหลือน้อยเลย
<laughs> มี มีคนถามเบอร์โทรเยอะมากนะครับ เดี๋ยวบอกเบอร์โทรเริ่มต้นรายการก่อนก็ได้ครับ
อ๋อครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าสี่สามสามหกห้า
ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับพิกัดเราก็อยู่ตรงไหนครับ
วันชัย อ่าตลาดสังกะสีเทพรักษ์นะครับ
ก็คือยิงมาที่นี่เลยนะคือที่นี่เลย
อ่าที่นี่เลยจับหรือจะจับชื่อร้านก็ได้นะ จี พี เอส จับชื่อร้านเลย
อ๋อที่ร้านนี่เลยครับสุสุชินวันชัยนี่นะครับ
อ่าอ่าสุชินวันชัยครับมาถึงได้เลย
ก็ มีมี จี พี เอส ใช่ไหม
อ่ามี
อ๋อเดี๋ยวจะได้วาง
อ่า
จี พี จะได้วางไอ้พิกัดไปให้
อ่า วางจี พี เอส ที่ร้านได้เลย
ได้นะครับ วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับ
อ่า
เดี๋ยวให้คุณวันชัยแนะนำนะครับ
ครับ ลองก็มีพวกเครื่องเล่นเป็นเสียงพวกแอมอะไรเนี่ยมามาอ่าใช่ใหม่
นี่นะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงครับขอไปนะครับ เครื่องอุปกรณ์ผมมันมี
ๆใช่
เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ
ก็แล้วก็มีพวกลำพวก อ่าตัวนี้เป็นของยี่ของญี่ปุ่นที่มานะสวยๆกันเลยพร้อมใช้งาน
อันนี้คือ
ใช้งานได้เลยซื้อไปก็ ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย
รับประกันตลอดชีวิต <laughs> ซ่อมฟรีหมดเลยครับ
รับประกันตลอดชีวิตเลย
เออเหลือแต่หัวเข็ม
ครับผม
<laughs> นะครับ
นี่ครับ
ครับ
คือเราเรารับซ่อมตัวนี้ด้วยใช่ไหม
อ่าก็มีก็มีซ่อมได้ก็คืออย่างเดียวก็คือเครื่องเล่นเป็นเสียงอะมีพี่พี่ชายก็ทำได้นะพี่สุชินก็ทำได้
อ๋อ ครับผมอ๋อครับผม
ก็เชิญนะพี่ตามตามสบายนะครับลองลองชมดูนะครับ
ครับ <laughs> ลูกค้ามานะครับ
อ่าลูกค้ามาครับก็มีอ่าเดี๋ยวมาดูมาดูเครื่อง
นะครับ คุณชัยเดิน
high-end นะครับ
ครับคุณวันชัยเดินหน้าครับ
ครับครับผม
เครื่องเขาเรียกว่า
มี
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเสียง high-end
อ่าอ่า high-end อันนี้เอาเอาเริ่มต้น high-end ก่อนเนาะ
ครับผมได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยไป อันนี้ก็คือ
ครับครับตัวนี้
ตัวนี้ อ่า Kailh Made in ยู เอส เอ เลย Kailh สามร้อยไอ
เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับต้นอยาก
ใช่ integrated Kailh ฮะตัวนี้หนักเกือบสามสิบโล
โอ้โห
<laughs> ตัวบางๆเนี่ย
เกลนะครับนี่
ครับ มีรีโมทนะครับมีรีโมท
มีรีโมทนะครับ อันนี้มันเป็นเครื่องอะไรครับผม
ข้างละ อ่า integrated amp ก็ amp ฟังเพลงนี่แหละ
อ๋อครับข้างละ
อ่าข้างละสองร้อยห้าสิบเอ้ยสองร้อยวัตต์
สองร้อยวัตต์
ที่แปดโอห์มนะฮะข้างละ
ครับ ตัวนี้สนนราคายังไงครับ
ตัวนี้เหรอตัวนี้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันครับโอ้โห
สี่หมื่นห้าพันบาท
สวยสวยคือใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ
อ่า ใช้ได้เลยฮะอันนี้มันเป็น high-end เครื่องเครื่องดีเลยเกรดเกรดสูงของใหม่ก็ประมาณแสน
โอ้โหของไม่เป็นแสน
ประมาณแสนหกแสนเจ็ดครับ
โอ้โหนี่นะครับ
ราคาตั้งก็ประมาณแสนแปดแสนเก้าแหละ
ครับผม
ขายขายจริงกันอยู่แสนหกแสนเจ็ดนะของใหม่นะ
ครับผม ครับ
อันนี้ก็หายไปแสน หายไปแสนเลยนะ <laughs> มือสอง
เอาไปแสนกว่า
แล้วก็มีแล้วก็มีลำโพงลำโพงอันนี้
ต่อไป
high-end มา เป็น black piano เลยครับ สวยเลยครับมีมีตั้งพื้นอันนี้ high-end ครับ
นี่นะครับคือมี
อ่า Focus Audio อ่า กลวยเป็น Kevlar ฮะมี phase plug ด้วยฮะ อะไร phase plug อันนี้ลำโพง high-end Focus Audio ครับ
สวยมากเลยนะ
อ่าใช่
นี่นะครับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับโอ
ครับ
ออดิโอนะครับ
<laughs> คู่นี้ก็ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
สี่หมื่นกว่านะถ้าของใหม่ๆก็
คู่นี้เจ็ดหมื่นกว่าเอาแสนขึ้นหมดเลย
แสนขึ้นนะ
<laughs> แสนขึ้นหมดเลยฮะ
<laughs> ราคาแสนขึ้นนะ
อืมจะเป็น high-end แล้วก็มี มี integrated McIntosh เอ่อ McIntosh ตัวนี้อืมตัวนี้ก็ราคาถูกๆราคากลางอยู่สี่หมื่นห้าผมขายอยู่สามหมื่นห้านะตัวนี้
เป็นไม้ ตัวนี้สามหมื่นห้า
เออสามหมื่นห้าสามารถสมบูรณ์เลยเสียงดีเลย เชิญนะครับเชิญชมก่อนนะครับ แล้วก็มี McIntosh นะ McIntosh รุ่นตำนานเลยรุ่นรุ่นที่เขาหาเล่นกันเลยนะฮะตัวนี้ แมกอินโท McIntosh เอ็ม เอ หกพันแปด
นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดชัดๆครับ
ตัวนี้ตัวนี้ฝรั่งฝรั่งเขาการันตีให้เล่นมาว่าเสียงดีที่สุดของไอ ของไอ Solid State นะ
อันนี้ made in อะไรครับ
Made in ยู เอส เอ ครับ
ยู เอส เอ นะครับ
อ่า McIntosh สวย
เดี๋ยวผมถ่ายให้ชุดเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก็ได้ นี่เห็นไหม
เปิดไฟโอ้โหสวย
สวย <laughs> สวยมาก
อืมโชว์ไฟด้วย
เออ ดิจิตอลเป็นตัวแรก มีรีเออเอ้ยรีโมทรีโมทไม่ได้มา ใช้รีโมทได้นะตัวนี้
อืมตัวนี้อย่างงานยังเนียบเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็เสนอขายอยู่ที่แสนแสนสองครับ
ตอนนี้นะครับ
ครับผม
แสนสองครับ
ครับแสนอ่าสภาพใหม่เอี่ยมเลยกิ๊บเลย ราคาไม่แพงฮะราคาตัวนี้
ครับผม
ครับผม แล้วก็มีพวกปีปีก็สองปี Accuphase นะตัวนี้ ไฟบ้านเราหมดนะฮะไอ้ทางนี้คือไฟสองร้อยยี่สิบหมดเลย
อืม อันนี้คือใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ
อ่าใช่ที่ อ่าตัวนี้อ่า Accuphase เป็น pre ฮะ pre high-end ตัวนี้ก็ประมาณสองหมื่นเจ็ดตัวนี้นะครับ
ครับผม
ส่วน แล้วก็ตัวล่างก็เป็น pre กับ power นะ Accuphase คู่นี้เขาขายกันเจ็ดหมื่นนะตลาดหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่น
อันไหนครับทั้ง
คือเนี่ยสองตัวเนี้ย
สองตัวนี้นะครับ
ใช่ pre กับ power นะ
อันนี้ power เหรอ
มีกรอบไม้ด้วยอ่า power ตัวนี้เป็น pre
โอ้กรอบไม้คือมีกรอบไม้ให้เลยนะ
<laughs> ตัวนี้ก็หนักสามสิบกว่าโล
โอ้โห
<laughs> ตัวหนึ่ง ตัว pre ก็ยี่สิบโลได้อ่ะ pre อ่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะ
ครับ
โอ้
คู่นี้ผมเอาด่วนๆก็ประมาณ เอ่อตั้งไว้ราคาประมาณห้าหมื่นแปดห้าหมื่นเก้าประมาณเนี้ย แต่ถ้าจะเอาก็คุยหลังป้ายได้อีกทีผมลดสามารถลดให้ได้
อืมนะครับก็สนใจก็
แต่ว่าราคาราคา
สนใจก็ทักทักเลยนะครับนี่
ใช่ ราคากลางก็หกหมื่นห้าขึ้นไปอ่ะ
เรา หกหมื่นห้าขึ้นไป
ถึงเจ็ดหมื่นนะราคากลาง
ก็ราคามาตรฐานใช่ไหมราคากลาง
ใช่ใช่ราคามาตรฐานเขา อันนี้ผมจะขายขายขายต่ำกว่าเขาเยอะอยู่
ๆอืม
อ่า อย่างตัวนี้ก็เป็น integrated McIntosh ไอเป็น receiver McIntosh นะฮะ งานวินเทจ ครับผม ตัว Kel ใช่ไหม Kel สี่หมื่นห้าพี่ สี่หมื่นห้า
ตัวนั้นนะครับตัว
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษที
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อน
มี balance อะไรด้วยพี่ มีรีโมทนะครับ มีรีโมทมีครบครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็ลูกค้าเยอะอยู่ครับวันนี้ <laughs> วันนี้
ลูกค้าเยอะนะลูกค้าเข้าสุดยอดเลยครับ
อ่าแล้วแต่
คือสินค้าที่นี่ค่อนข้างแบบคัดคัดสรรมานะ
อ่า ครับ แล้วก็มี integrated integrated Marantz เนี่ยตัวนี้งานสะสมเลยกรอบกรอบเดิมจากญี่ปุ่นนะ ตัวนี้ไฟร้อยนะ มีตัวไฟร้อย
อันนี้ใช้ไฟลอยใช่ไหมครับทั้งสอง
อ่าใช่มี Marantz ตัวเดียวที่เป็นไฟร้อยนอกนั้นจะเป็นสองร้อย
ครับมาลานนะครับ
พี่เชิญชมตอนบ่ายก่อนนะครับ อ่า ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ครับ
ตัวนั้นก็เหมือนกับตัวนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับผมแล้วก็ตัวไหนอีกครับ
อ่าตัวนี้ก็ตั้งไว้ตั้งไว้ซ้ายขวาไงเอาไว้ลองให้ลูกค้าเลย ตัวนี้ก็มีเครื่องเล่นแผ่นเสียงแล้วก็
อันนี้มันเป็น มาลาน
ตัวนี้ก็มาร้านแอมลอด power หลอด รุ่นตำนานที่หาเล่นกันหาเก็บกันสภาพสวยมากเหมือนใหม่เลยตัวนี้
อันนี้อันนี้คือเหมือนใหม่จริง
เป็นหลอด ใช่ใช่อ่าฝาฝาอาจจะมีตกตกนิดนึงแต่
ๆอืมแต่ก็ถือว่าใหม่อยู่นะครับผม
ใหม่ถือว่าใหม่เป็นเป็นรุ่นตำนานเลยครับ มีคนลงขายอยู่แสนกว่าก็มีฮะ
โอ้โห เนี่ยครับคือ
<laughs> แต่ผมไม่ถึงอะคุยได้เลยตัวนี้
อ๋อ คุยได้คุยได้นะ
คุยได้เลยราคาครับถ้าสนใจคุยได้เลยตัวนี้
ครับผม
บางคนคนก็ลงแปดเก้าหมื่นแสนอะไรเงี้ยแสนกว่า
อืม
แสนกว่าอะไรมี
ครับ
ก็มีแสนอยู่ตอนนั้นแต่ว่า คุยราคาหลังป้ายได้เลยครับผมขายไม่ถึงเขา
ครับ
แล้วก็มี integrate Marantz ที่สวยนะ ตัวนี้ไฟไฟร้อยครับ
ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ตัวนี้แค่ ตัวนี้ไฟเอ่อรู้สึกจะ ประมาณหกพันกว่า เอ้ยหกพันเจ็ดพันห้าครับเจ็ดพันห้าทุกอ่า
อันนี้มีกล่องไม้ด้วย
ครับ ตัวอ่ามีกล่องไม้ตัวนี้ integrate รุ่นดีอยู่เหมือนกันนะกล่องกรอบไม้ตัวนี้ประมาณหมื่นหนึ่งครับ ประมาณหมื่นหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็มีเนี่ยมี เอ็น เอ ดี นะ
เป็นเอ
ราคากลางๆหมื่นหนึ่งหมื่น
เอดี
ต้นๆฮะ ตัวนี้ สามสองหกนะครับ
อืม
สามสองหกแล้วก็มี power เป็น power a c o m
แอดคอม
อ่า ตัวนี้ก็ประมาณเก้าพันกว่าบาทตัวนี้นะครับ ประมาณเก้าพันเก้า
นี่เป็นแอดคอม
<laughs> ตัวนี้เออใช่ตัวล่างตัวล่างนี่สภาพมีกล่องนะฮะ เหมือนใหม่เลย
อ๋อนี่คือมันไม่
รุ่นรุ่นใหญ่เลยสองร้อยห้าสิบสองข้างละสองร้อยห้าสิบวัตต์รุ่นห้าพันห้า
อืม
ตัวนี้สภาพเหมือนใหม่มีกล่องเลย อ่านะครับ
ห้าพันห้านะครับ
ครับผม อืม แล้วก็มีมีลำโพงลูก Bose ลูกเต๋า Bose มานะฮะ มีมาหลายตัวเลย <laughs> อ่าเป็นลูกเต๋า
อ๋อโบ๊ทโบ๊ทมาเยอะเลยเนี่ยโบ๊ทตัวตัวเล็กเขาเรียกลำโพง ลำโพงลูกเต๋าเลย
อ่าลำโพงลูกเต๋าครับครับ แล้วก็มีตัวนี้ห้าพันเก้าของ
โบ๊ทตัว
Magnet ข้างละร้อยวัตต์ อาร์ เอส ที่แปดโอห์ม แล้วก็มี power ของ Rotel Rotel ก็ ข้างละร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ ตัวนี้รุ่นใหญ่รุ่นดีเลยฮะ ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสองพันบาท ตัวนี้ห้าพันเก้าตัวบนนะฮะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวไล่แค่เข้าไป
เพราะว่ามีลูกค้าชอบถามว่าราคายังไง
ใช่
ไม่บอกราคาบางทีมันก็เยอะใช่ไหม
<laughs> พวกนี้ก็ตัวสองสามพันสามสี่พันฮะ พวกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
พวกนี้นะ
อ่ามีมีหลายหลายเกรดหลายราคาครับ
พวกนี้นะ ครับผมก็ถ้าตัวไหนที่เราคัดเกรดมาก็น่าจะราคาก็
อืม อ่าอ่าใช่ใช่
ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาด
อืมอย่างยามาฮ่าไอเนี่ยมาร้านเนี้ยราคากลางอะห้าพันเดี๋ยวตัวล่างนะฮะอืมสวย
ตัวนี้นะครับห้าพันกว่าบาทนะ
ห้าพันประมาณห้าพันบาทแค่นั้นอืม
ห้าพันนะ
ประมาณห้าพัน
อันนี้ก็เป็นี
แล้วก็ม
อ่าเมื่อกี้เป็นของ high-end แล้วก็เป็นลำโพงนะเดี๋ยวไปดูลำโพงก่อนก็ได้
มีลำโพง อ่า ลำโพงก็ลำโพงก็ที่เราเอื้อมถึงกันก็ พวกนี้ครับ
ยามาฮ่าใช่ไหม
ยามาฮ่าอันนี้ ยู เอส นะ ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ดอกแปดนิ้ว
มันมันมียามาฮ่า ยู เอส แล้วก็ญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่มันทำในยูเอสก็มีฮะ
มันไม่มันไม่เหมือนกัน อ๋อ
โซนี่ทำใน ยู เอส ก็มีนะลำโพงอ่ะ
อ๋อเหรอครับผมก็เลยบอกว่าเออ
อ่าครับอันนี้ อันนี้ made in made in ยู เอส เอ นะ
อืม
made in ยู เอส เอ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
อืม
อ่าตัวนี้มามาจากไอ้มาจากญี่ปุ่นนะมาจากญี่ปุ่นตัวนี้
อืม
เออไม่ติดไม่ติด
เอาไม่เป็นไรครับ
เนี่ยลองดูครับ made in ยู เอส เอ ฮะ ยามาฮ่า
อ๋อนี่ครับ ยู เอส เอ นะ
<laughs> ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเสียงดีเอ้ยไม่ใช่มาจาก ยู เอส เอ เสียงดีเลยครับตัวนี้นะ
มาที่
ก็แล้วก็มีพานา คู่นี้ก็ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท
คู่ละนะครับ
ใช่งานดีเลยฮะตู้ตู้สูงฮะ
สูงสวยเลย
ตั้งพื้น ตั้งพื้น แล้วก็มียามาฮ่า
โอ้โหมันยังสวยเลย
สวยเลยครับ ครับยามาฮ่าสิบสองนิ้ว รุ่นยอดนิยมเลยตัวเนี้ย อ่าหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ Mark ทู ตัวนี้ดีเลยสวยสวยมาก
เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปหน่อยสวยเลย
อืมสวยเลยครับ
สวยกิ๊บเลยครับ
ตัวตู้หนักเกือบสามสิบโลต่อข้างอ่ะ
ตัวตู้นะครับ
<laughs> ครับ
เกือบสิบโลครับพี่น้อง
ใช่
นะครับ
เสียงดีเลยครับอันนี้งานดีเลย
ให้ดูรายละเอียดช้าๆนะครับบางคนบอกว่าถ่ายไวเกินไป
ใช่ ใช่
ต้องให้ดูช้าๆก่อน
ใช่แล้วก็มี
แล้วข้างบนนี่คือ
อันนี้ เจ บี แอล ฮะตัวนี้กลางแหลมดีเลยเบสดีกลางแหลมดี
คือส่วนมาก
อืมตัวนี้ก็ห้าพันกว่าบาท
สินค้าเราเราก็ผ่านการ คิว ซี แล้วใช่ไหมครับ
เอ่อก็คือ test ก่อนนะแต่ไม่มีซ่อมไม่มีโมหรอก
คือบางทีก็ test อ๋อ
ก็คือก็เราก็จะคัดมาแต่ดีๆเลยทีเดียวเลย
อ๋อเราเรา test เสียงแล้วนะ
แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันมีอะไรมีปัญหาเราก็ขายตามสภาพไป
อืมครับ
จะไม่แต่จะไม่ได้ลง
อ๋อครับผมนะครับ
ตัวนี้ก็ เจ บี แอล นะ
เจ บี แอล นะครับ
เจ บี แอล งานดีตัวนี้
คู่เท่าไหร่ครับตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้ห้าพันเป็นมันเป็นเกรดสูงของ เจบีแอลอ่ะ
ถ้าตัวนั้นตัวนั้นลืมถามราคาใช่ไหม
ตัวนี้เหรอตัวนี้หมื่นสอง
หมื่นสองนะคู่ละนะ
อ่าหมื่นสอง
คู่ละหมื่นสอง
ครับตัวนี้ห้าพันนะ เจ บี แอล อันนี้ก็ห้าพันเหมือนกัน ตัวนี้เป็นเป็นไซส์เล็กแต่ว่าเป็นงานแบบ high-end อ่ะเขาทำมา soft dome soft dome นี่ดีมากๆเลย
อืม
แล้วก็แหลมเป็นยับยับของ เจ บี แอล แล้วก็ มันเป็นเหมือนลำโพงเอาไปเสริมกับสมมุติว่าลำโพงเรา ลำโพงคู่ใหญ่ๆเรามันขาดเสียงกลางแหลมใช่ไหม
อืม
ตัวนี้เอาไปตั้งบนแล้วก็
ตัวนี้เอาไปเสริมเลยคือ
เอาไปเสริมเลยอ่ะมันจะได้กลางแหลมขึ้นมา
อ๋อเหมือนเราเพิ่มเหมือนเราเพิ่มกลางแหลมขึ้นมาอีก
ดีดีมากๆเลย ใช่ใช่เอาตัวเนี้ยเหมือนเหมือนเสริมฮะอันนี้นะ
อืมตัวนี้นะครับ
ใช่
ดูบางอย่าง
จะดีมากๆเลย
นะบางอย่างเราก็ต้องถามผู้รู้นะครับ
แล้ว ใช่ตัวนี้ก็เป็น เจ บี แอล เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวผมถือไว้ก่อนก็ได้ครับอ๋อเปิดได้ละโอเค
อ่าไปได้ไปได้ ตัวนี้เป็น
นี่
Mission มีเอ่อ England คู่นี้ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งนะฮะ
สูงเลยนะ
อ่าลำโพง Mission อ่าใช่ทรงทรงสูงหกหกนิ้วสองทาง
อืม
อ่าไม่เออ England ฮะตัวนี้ England ด้านข้างหน้าก็เป็น เป็นไอ้แม่เหล็กนะฮะ
อ๋อคือติดโดยไม่ต้องกดเข้าไปอ๋อผมลืมมองแล้วเนี่ย
แต่ อ่าใช่เป็นแม่เหล็กดูดอ่าเป็นรุ่นใหม่ๆฮะรุ่นเป็นรุ่นที่ดี
รุ่นใหม่ๆคือสามารถติดโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดมีดู
ครับ ครับนี่มี Bose
อันนี้ก็โบสนะครับ
Bose ราคาร้านอื่นก็ขายแพงนะผมขายหกพันเก้าแต่ไม่รวมส่งนะอาจจะบวกค่าส่งให้ผมนะฮะ
อืม
ต่างสวยๆเลยฮะเนี่ย
โบสนี่คือสภาพยังกิ๊กอยู่เลย
สวยเลยกิ๊บเลย
อืม
<laughs> ดอกเลิกไม่เป็นไรอ๋อระวังสะดุด
นะครับเดี๋ยวเรา ต้องวางมือก่อน
ใช่
โอเค เนี่ยโอ้อยากดูอยากดูสิอยากดูความสวย
ดอกสวยครับ ของตัวแท้เลยนะครับ Bose ตัวแท้เลย สวยดอกสวยมากสภาพเต็มๆเลย
โอ้โหดอกสวยเลยดอกกิ๊บเลยเลย
เป็น ไอ วี นะซีรีส์สี่
ครับผม ตัวนี้คู่
คู่หนึ่งอยู่นี่
คู่หนึ่งเท่าไหร่ประมาณ
เอ่อคู่หนึ่งหกพันเก้าร้อย
หกพันห้า
อ่าหกพันเก้าครับหกพันเก้าไม่ไม่ไม่รวมส่งนะอันนี้ผมขายถูกกว่าทุกร้านอันนี้นะ
อันนี้คือค่าส่ง
อาจจะมีค่าส่งประมาณสักสองสามร้อย
อืมค่าส่งก็ต้องคุยกันก่อนนะครับนะ
สามร้อยไม่เกินสามร้อยใช่ใช่ครับ
นะครับคือจริงๆแล้ว ไกลสุดส่งถึงไหนมั่ง
อ๋อส่งทั่วเลยครับ
มีคนโทรมาไกล
อ่าก็เอ่อลูกค้าหรือ เอฟ ซี ที่เขาโทรมาก็
ภาคกงภาคใต้อะไรอย่างนี้ไหม
อ่าส่งมาเลย
โอ้โห
<laughs> ส่งหมด ส่งส่งทุกจังหวัดครับ
ครับผมเห็นมีถามเบอร์โทรส่ง
มีส่งไปประเทศลาวก็มีครับ
โอ้ อ๋อส่งลาวก็มีเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าเราส่งไปที่ขนส่งตรงไอ้ก่อนก่อนข้ามแดนแล้วเขาเขาจะมี
มีคนมารับ
อันนั้นมามีมีคนมารับอยู่ที่ที่ขนส่งนั้นอีก
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องติดต่อกันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต่างประเทศมันจะเป็นอย่างนี้แหละคือมีคนถือของข้าม
อ่ามีมีมี มี ครับ ครับ
ใช่ครับทางทางฝั่งมาเลเซียเหมือนกันนะบางทีก็
<laughs> ก็มีก็มีเอ่ออันนี้ก็ลำโพงยามาฮ่ามั้งเหลือตอนนี้มีมีหลายคู่นั่นเหลือคู่เดียวแล้วเนี่ย
ยามาฮ่านะครับ
คู่นี้ประมาณห้าพันบาท ตั้งพื้นอะดอกประมาณเจ็ดนิ้วสวย
ดอกเจ็ดนิ้วนะครับ
ใช่เจ็ดนิ้วสวย
ก็ยังสภาพยังกิบอยู่เลยนะ
อ่าใช่ตั้งพื้น
นะครับอันนี้
ครับผม แล้วก็มีเออมี Bose นี่ครับ
นี่อันนี้อันนี้อ๋อนี่โบ๊ทเหรอ
อ่า Bose Bose ซีรีส์สองอันนี้ไม่กินอันนี้พวกนี้จะทำใน
โบ๊ทนี่อ๋อนี่
ยู เอส เอ แท้ๆเลย
อือหือนี่ครับความ
อ่าสวยเลยฮะ
ความสวยของเขาคือตรงนี้
อ่าตัวนี้ซีรีส์สอง อ่าพวกนี้ อ่าหน้ากากก็จะเป็นสีน้ำตาลหน่อยหน้ากาก รุ่นพวกนี้ อ่าอันนี้
อืม
ยู เอส เอ แท้ที่ล็อตแรกๆอ่ะ จะมีแค่สามรุ่นเองมั้งที่ทำใน ยู เอส เอ นะ
อ๋อ
อ่า Bose อ่ะ
นี่ครับ
อืม มีมีคู่หนึ่งคู่นี้ก็ประมาณหกพันห้าเหมือนกัน
หกพันห้าตัวนี้นะครับ
ครับ แต่มีคนมีคนขายน่าจะแพงอยู่ไอ้ตัวนี้มันมันแล้วแต่คนคนตั้งราคานะครับตัวนี้
อืม
หายากรุ่นเก่าๆสภาพดีๆหายาก
ครับ
ไอ้รุ่นนี้ยังหาเยอะนะ
รุ่นนี้ <laughs> รุ่นนี้รุ่นแต่รุ่นนี้เก่า
ยังมีเยอะ รุ่นอ่ารุ่นนี้เยอะอ่าแต่รุ่นรุ่นรุ่นเก่าคนจะคนก็จะหาราคาบางทีบางทีแพงกว่าตัวไม่ใหม่
รุ่นนี้มันใหม่นะ เออ ว่ามันหายากขึ้น
ใช่
นี่
แล้วมันทำใน ยู เอส เอ ด้วยอันนี้ Yamaha ครับ Yamaha แปดนิ้วสองทาง ก็สามารถปรับแหลมได้ตัวนี้
อื
คู่นี้ก็ประมาณห้าพันบาทครับห้าพันห้าพันห้าห้าพันบาท
อืมเสียง
แล้วก็มี Victor เอ เอ็กซ์ สามที่ขายดีที่สุดอ่ะ
ตัวนี้
อันนี้ผมก็ขายไปโอ้โหบางคนลูกลูกค้าบางคนซื้อไปซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกนะบอกเสียงดีมาก
เสียงดี
<laughs> เนี่ยเอ
แล้ว
เอ็กซ์ สามอ่ะ
ตอนนี้คนคนชอบ
มีใช่ เอ เอ็กซ์ สาม เอ เอ็กซ์ ห้า เอ เอ็กซ์ เจ็ด เล่นได้เลยครับเสียงดีมาก
เสียง ตัวนี้คือ
soft นุ่มไม่หนวกหู
ซอฟต์นุ่มอะไรพวกนี้
อ่าฟังเพลงออกครบเลยละเอียดดีมาก
ฟังในห้องนี้ดีเลยใช่ไหม
อ่าใช่ไม่บาดหูฟังได้ยาวนานเลยไอ้เนี่ยนะ
จากอืมเสียงเพราะ
เสียงจะไม่บาดหูเหมือนเหมือนลำโพงญี่ปุ่นทั่วไปนะ
อืม
อืม
เนี่ยครับ
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะ ดี ไอ วาย มั้งตัวล่างนะ
ครับ
อ่าตัวนี้ก็ห้าพันห้านะ
ตัวนี้ห้าพันห้า
เออห้าเออ เอ็ก ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าพัน
ตอนนี้ยังเหลืออยู่สองคู่
ครับ
ตัวนี้
อันนี้อันนี้เหมือน ดี ไอ วาย ใช่ไหม
เหมือนเหมือน ดี ไอ วาย อ่ะเออผมดูรู้สึกว่าตัวนี้เป็น Vifa ของเดนมาร์ก
อืม
ตัวนี้ของ ยู เอส เอ
อ๋อ
สวย
คือเหมือนเขาเอามาปรับใส่นะ
เออโปรไม่ได้เสียงดีเลยนะฮะ ตัวนี้ Vifa Made in Denmark
ครับ
ตัวคู่นี้ก็ประมาณห้าพันเอ้ยห้าห้าพันบาท
ห้าพันกว่านะ
ใช่ห้าพันกว่า
แล้วก็จะมีด้านนอกอย่างคือ
ใช่ด้านนอก ก็มีกองมีกีตาร์เข้ามามีกองเครื่องเล่นเสียงก็เยอะนะฮะเข้ามาเข้ามาเลือกได้ครับ
มีกล้อง เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็เยอะนะครับ
เยอะเยอะมากเลยเข้ามาเลือกกันเลยแบบงบสามพันกว่าสี่พันอะไรนี่เอาไปไปโชว์ไปอะไรได้เลย
ก็คือ เครื่องเล่นแผ่นเสียงนี่คือใช้ได้ทุกตัวเลยใช่ไหม
ใช้ได้ทุกตัวเลยครับ
อันนี้คือผ่านการ
อ่า
ตรวจ
อ่าการผ่านการอ่าเช็คสภาพมาก็คือตรวจสภาพว่ามัน
สภาพเรียบร้อยแล้ว
ชัวร์ชัวร์เต็มร้อยก็ออกขาย
ครับ
<laughs> นะฮะ
ตัวนี้แผ่นแผ่นแผ่นเอ่อแผ่นเสียงเราก็มีใช่ไหมครับ
แผ่นเสียง มีมีครับมี
อืมเดี๋ยวเราก็จะให้
เพลงก็ เริ่มต้นก็หนึ่งร้อยบาทแผ่นแผ่นเสียงน่ะเยอะเลยฮะ
ครับผม
มีหลายร้อยแผ่นอยู่ครับ
ครับ ทางด้านหน้านี่คือมีเครื่องดนตรีด้วยนะครับ
อ่าใช่มีเครื่องดนตรี
กีตาร์อย่างเงี้ย
กีตาร์แล้วก็พวกแอมพวกอะไรก็มีมีทั่วๆครับ ก็ดูคร่าวๆยาวๆจะยาวจะนานเกินมา
ครับเดี๋ยวเดินเข้า ข้างๆไม่นานไม่นานถ่ายนานๆ
<laughs> อ๋อโอเคได้ได้
ชอบนานๆชอบชอบนาน
<laughs> ก็นานๆด้วย ก็มีมีมีกีตาร์เออในมีลำโพงเด็กเข้ามานะฮะมีลำโพงอ่าพวกนี้ มีลำโพงไดโทนสิบสองนิ้วสามทาง
ๆไดโทนนะครับนี่
อืม พวกนี้ก็ประมาณห้าพันห้าไม่มีหน้ากากนะเสียดาย
อืม
อ่าไม่มีหน้ากากแล้วอันนี้
คือถ้าไม่มีหน้ากากนี้ก็เหมือนเราขายตรงนี้เลยไป
อ่าใช่ใช่นะก็คือจะอีกก็ราคาก็ลงไปอีกหน่อยมี center แล้วก็มีลำโพง full range ที่ใช้กระหลอดนะฮะตัวนี้มาใหม่
อืมอ่ะแล้วตรงนี้ก็คือมันไว้เพื่ออะไร
อ่าตัวนี้ อ่าไว้ มันเป็นทำสวยออกเป็นระบายลมออกมาไงนะ
อ๋อ
ดอกดอกใช้แค่นี้
เป็นเป็น
อาจจะใช้อ่าเขาเรียกไอ้
อ๋อดอกแค่นี้เหรอข้างในไม่ข้างในไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ลำโพง full range เออข้างในไม่แน่ใจนะมันมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เราเราไม่ได้รู้อ่าเราไม่รู้
อ๋อมาอย่างนี้เลยนะ มาอย่างนี้เลยนะฮะ
มาอย่างนี้เลยอ่ะมันอ่าเนี่ยของ Fostex ของ Foster มาอย่างนี้เลยตู้ตู้เขาสำเร็จมาเลยนะ เขาทำสำเร็จมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลย
โอ้ยังหนาเลยใช่ไหม
คู่หนึ่งก็ประมาณห้าพันบาทครับตัวนี้นะฮะ
ครับผมคู่นี้เลยห้าพัน
อันนี้ก็ ทั่วๆไปนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพวก center ครับ center center มีหลายหลายหลายตัว
ต ่างๆครับผม
มี เจ บี แอล มี Yamaha สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
นี่ลำโพง center นี่สวยนี่
ตัวหนึ่งประมาณประมาณ สี่พัน สามพันห้าประมาณนี้ครับ ราคาไม่แพง
สี่พันสามพันห้านะครับ
รุ่นดีๆงั้นเลยนะ รุ่นแบบเจ๋วๆแล้วก็มีกีตาร์
กีตาร์นี้ก็คือแบบเป็น
ครับผม
ประมาณว่า
กีตาร์ก็มีธรรมดา
รสชาติ กีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ธรรมดาทั่วๆไปก็มีเออ ใช่ใช่กีตาร์โปร่งตอนนี้มีมีเด็ดๆก็มีเนี่ยมีมีมอริส มอริสสวยๆเลยประมาณห้าพันบาทเสียงดีเลย
นี่นะครับ
Japan
เดี๋ยวให้ดู
เป็นรุ่นอะไรนะ
ให้ดูแบรนด์นิดนึงครับมอริสข้างหน้า
อ่าแบรนด์อ่ามอริส
มอริส เนี่ยครับ
ประมาณห้าพันบาทก็รุ่นอะไรเนี่ย เอ็ม ดี ห้าศูนย์ห้านะ ห้าศูนย์ห้า ที เอ็น ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวโปรดเลยครับ เสียงดีมาก
ที่เด็ดๆเลย
แอล แอล หก
โอ้
เอ่อ top solid ไม้แท้ทั้งตัวเลยครับยามาฮ่าตัวนี้
โอ้โหนี่
อ่าดูดูเอ่อ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ แอล แอล นี่ครับ
แอล แอล หก เจ เอส
ครับผมด้านในนะครับ
อืม ครับผม ตัวนี้สวยมากเลยโอ้เสียงดีมากครับ
ของยามา ยามาฮ่านะครับ ตัวนี้ตัวโปรดเลย
อ่าไม้แท้ top solid ได้ไม้ top solid ไม้แท้ทั้งตัวเลย
เคาะได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอ้โหเสียง
แน่น
มันแน่นมากเลย
น้ำหนักดีมาก อ่า แต่แต่ยามาฮ่าเขา จะเป็นแบบนี้คือจะขึ้นฝ้าทุกตัวเลย
โอ้
ก็คือ
คือทำไมถึงขึ้นฝ้าอยู่มา
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอยู่ล็อตหนึ่งอ่ะเป็นเป็นอยู่เป็นอยู่ประมาณสักสิบกว่าปีอ่ะ
ก็จะเป็น อ๋อเหรอ อืม
ที่ทำออกมา
ก็คือเป็นแทบทุกตัวนะ
อ่า เป็นแทบทุกตัวเลยครับ
อืม
อ่า
ครับอันนี้ก็คร่าวๆนะครับ
มันเหมือน แล้วก็มี ตัวนี้เอส
อันนี้
เอ็กซ์
อันนี้ไฟฟ้าป่ะครับ
อ่ากีตาร์ไฟโป่งไฟฟ้า
อ๋อกีตาร์ผม
เอ้ยไม่ใช่โป่งเอ้ยไฟฟ้าพูดผิด
ไฟฟ้าเลยนะ
เออตัวนี้ลูกบิดวินเทจเหมือนพวก Fender พวกอะไรเลยนะ มี skunk คอด้วย
โอ้
เอส เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์
นะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้งานสะสมตัวนี้ห้าพันห้านะ
ห้าพันห้า
เสียงเสียงกับ Fender ไม่ไม่ไม่แพ้กันเลยครับ
เสียงแบบสุดยอดเลย
สุดยอดเลยตัวเนี้ย การันตีได้เลยมาลองได้เลยโอ้โห
มาลองได้เลยนะก็ก็
ผมเล่นผมเล่นนี่ชอบใจมากเลยในตัวนี้
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าพันห้าพันห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้
ไป
อ่า
ถ้าถ้าไม่ไม่เสียบอันนี้คุณมันใช้เล่นได้ไหม
เอ่อ
หมายถึงมันต้องมันต้องมันต้องเสียบไฟฟ้าก่อนนะครับ
มันจะต้องเสียบไฟฟ้าอ่าแต่มันดังแต่ดังน้อยๆแต่พอได้ยินฮะดังพอได้ยิน ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับอันนี้
ประมาณนี้นะครับร้านคุณวันชัยนะครับก็
ครับก่อนปีใหม่ก็ลงมาเยอะแต่ขายไปเกือบหมดเลย
คือของสินค้าเราก็จะแวะเวียนมาเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้ก็รอ ครับครับมีทั้งมีก็เกรดธรรมดาจนเกรดสูงอ่ะก็ทุกลูกค้าทุก ลูกค้าทุกระดับมาได้เลย <laughs> ใครอยากได้ high-end ก็มาได้
หลัก หลักเกือบหลักแสนก็มีใช่ไหม
ใช่
นะครับส่วนมากส่วนมากลูกค้าจากไหนบ้างครับมาไกลไหมคุณวันชัย
เออ มาครับบางทีก็จากสุราษฎร์ก็มาครับสุราษฎร์มาหลายคนเลยครับ
โอ้
วิ่งมาแล้วก็
ก็คือคือติดตามมานะ
บางทีก็มาจากทางทางภาคใต้เรามาเยอะเลยครับ
ผมนี้ก็คือกว้างขวางขึ้นนะครับ
ทางภาคใต้ก็เขาเขาจะมาทางภาคใต้เขาจะมาครั้งแรกนะ เขาจะมาครั้งแรกเขามาดูดูดูว่าเห็นเป็นหลักเห็นเป็นร้านเป็นที่อะไรดีตอนนี้เขาก็สั่งละ
อ๋อ สั่งเลยก็คือมาดูมาดูก่อนว่ามีเรามี
ต่อไปก็สั่ง มาดูแล้วก็ซื้อไปล็อตแรก
เรามีที่อยู่เป็นเป็นแหล่งเป็นหลักไหมอ๋อใช่ใช่บางทีก็นะ
อ่าใช่ใช่ แล้วตอนนี้ก็สั่ง
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็ส่งให้เขาอย่างเดียวเลยส่งอ่า
ส่งอย่างเดียวนะ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวันชัยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ